สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้ลุงช่างก็มาจัดเตรียมงานวันเด็กแล้วนะคะ เรามาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ไปทางไหนบอกก่อน เอาไปเอาถ้าจะเอาเต้นเอาเต้นไปขวางไว้หัน เอาไปแปะไว้ซื้อป้ายก็ต้องเอาออก ป้ายอยู่ด้านใน เดินกิจกรรมอยู่ด้านหน้า
เออพี่นิด พี่นิดไอ จะเข้าไปเอาเต็นท์ในบ้านเจ้าอยู่ที่สูง เจ้าเฮ็ดอย่างบอลมัน เออเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยเข้าไปเอา เอา
ไปยกเพื่อประดา เขากลางมันหนัก
เอาเฉย
จำก็ได้บ่
ๆเดี๋ยวปล่อยเขาไปเอา
ถามมันก่อน
เราจะวางแบ็คกราวด์
วางแผนตะกอนเดี๋ยวเพื่อนยกไปยกมาเดี๋ยวเมื่อยเดี๋ยว
ถ้าถ้าถ้ามันจะไม่บังน่ะแล้วก็เป็นร่มนะถ้าเกิดเด็กเล่นเกมเล่นอะไรไง
ถ้าเจ้าจะเต้นมาอันนึงอ่ะเอาป้ายนี้ไปกลางช่องกลางเต้นสองข้างไอเล่นกิจกรรมอยู่ในเต้น เออ เอาเต้นเอาเอาป้ายนี้ไว้ยังที่ละอยู่กลางเลยเวลาทายเข้าไปเห็นหนาวปูพร้อม เต้นกับบ่บาง มองมองป้ายนี่บ่ต้องเอาไปเต้นไปครอบนะ
เอาเต้นโชว์เอาเอาเอาป้ายโชว์ เต้นก็เล่นกิจกรรม
เออ
ยกไปด้วยยกไป
เอาไป
อ่ะ
เอายางไปตรงเลยเด้อไปตรงเลยเด้อตรงไป
เออ
ตรงไป
เอ้ย
ตรงตรง ตรง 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 ตรง
เฮ้ย
พอ
เออ
พอพอพอ พอจะพึ่งก็จะเป็นช่องไว้กันนะแม่กับ
เต้น
ที่ได้เห็นกว้างๆของปูนเรียนกิจกรรมอยู่นี่คนมาถือไม้ว่าวกันอยู่นี่ก็ได้เต้นสองฝั่ง
เออแมนแมนงามงาม
เออ
เรา ถือสักกี่ตัวเต็นท์
สองตัวกับพ่อเหรอลูก เพราะว่าเขาอาจจะ
รอนะถึงเที่ยงนะ
คิดให้เขานั่งกินข้างในเต็นท์นะ
เด็กนะใหญ่ โต เอาไปอีกสักสองตัวอยู่
แล้วแต่
นี่นะคะ เอาเต็นท์มาสองหลังนะคะ
แต่ว่าอะไร
เด็กไหม
แต่ว่าอย่างเด่นดีละเห็นป้ายว่าเด็กเห็น
โอ้ยแดดร้อนนี่เราจะไปตายเลยเชื่อคนนี้นะ
ผมนี่แหละ มันแท้มันมันแท้
หกแล้วอ่ะ
คอยก็ว่าหยาเนาะคอยก็ว่ามันหกเนาะคอยก็ขุดออกขุดออก
มันรู้จักต้นเอื้องนาง เป็นฟิวธรรมชาติเขาจะไปหาต้นองค์ขาไก่มาไว้อยู่นี่นะ
<laughs> องค์ขาไก่เป็นอะไรองค์ขาไก่
ขอไปอยู่พีภาษาบ้าน เมียใช่บ้านนอกด่านมงคำต้นองค์ขาไก่ก็เห็นอยู่บ่
ไม่เคยเห็น
ป้าเจ้าคอยง่ายยันต้นอาขาไก่ได้ป่ะนะ
มันเป็นอะไร
ก็เอิดอาจจะแบบ
เวลาดอกมันน่ะเอามาเฮ็ดสะดุ้งย่อสะดุ้งเล่น ต้นองค์ขาไก่มันจะว่ายาที่
ต้นยาให้หมูนะบ่
ต้นเขาเรียกขาตั้งไก่องค์ขาไก่วะ
<laughs>
เออรู้ขึ้นอ่ะ
เห็นเมียมาเออมันเออมีคือเดียว
ถ้าเห็นถ้าเห็นที่หูอยู่
ดอกแดงๆขาตั้งไก่หมากมันจะซุกๆมันจะออกสีม่วงๆหวานดอกหมากมันกินได้แม่นบ่ไทยบ้านนอก
โอ้ มาตั้งไกลมาตั้งไกล
อย่างนอก
มาตั้งไกลบ่เพิ่น
มาหยัง บ่รู้เรื่องเลยคือคุยกันเรื่องหยัง
ต้นต้นมาตั้งขาไก่หรือว่าต้นยังกะ
ต้นต้นตั้งขาไก่
มาตั้งไกล
หรือองค์ขาไก่ก็เอิ้น
เป็นอะไร มาติ้งไก่นั่นบ่
มาตั้งไกล อืมมาตั้งไกล มาตั้งไกลมาเล็บแมว
หมากแดงๆนะโอ้ยไทยบ้านนอกแล้วหุ่งจักเอื้องนาแล้วก็หุ่งจักนะ
หรือมักต้องแรงบ่
มาตั้งไกลเฮากินต้นต่ำ
ต้นสูงต้นต่ำต้น ต้นต่ำบ่มันน้ำเต้านะบ่
บ่
มันตะล่ำตำไก่ตะล่ำตำไก่บ่เป็นพวง
ดอกออกสีแดงๆเป็นพวงดอกออกสีแดงเป็นพวงเออ
เออนั่นแหละ
บ้านผมเอิ้นตะล่ำตำไก่
เออแต่ว่าบ้านเฮามันมาตั้งไกลเออ
วันนี้มีโครงการอะไรครับ
มาติ้งไก่
ไปเอารถมาจะไปเอาเต็นท์
หรือมักต้องแรง
เดี๋ยวรถมาจะไปเอาเต็นท์
ครับ
อ่า
จะไปทำอะไรครับ เต็นท์เราก็มีอยู่แล้ว
ก็นี่ไงมันไม่พอ
โอ้ได้เลยครับผม
ถ้า ถ้าจะเอาไอ้
ว่า
เป็นอย่างไรเป็น background
โอ้แม่นถูกต้องครับ
ก็ถ้างั้น
เราก็ไปปลูก
ก็บ่ได้อีกเพราะว่าแดดร้อน
ไปปลูกต้นเอื้องนาก่อนนะคะแม่ดาก็คิดว่า มันหกดอกไม้นะคะก็เลยขุดออกขุดออกดึงออกจนเบิดเออ
เป็น
ลุงลุงก็เลยบอกว่าลุงเอามาปลูกไว้
จริงเนาะ
อืมมันเป็นยาได้มันเป็นสมุนไพรเลย
เรื่องนาบ่รู้อะไร
เอื้องนาที่เขาบอกว่ากินแก้ปันไอ้เห่า เงี้ยวยัดนะนะ
โอ้ เข้าแล้ว
เข้ามาสวนดอกไม้ก็ต้องไม่ผ่านดอกไม้นะคะ <laughs> ดอกไม้สวยๆงามๆ โอ้ อุ้ย นี่มันคืออะไรนี่ โอ้โหนี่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  เพี้ยที่มัน ที่มันกินดอกไม้นี่ โอ้ยเนาะ มาค่ะปลูกไว้ที่เดิมนะคะ ต้นเอื้องคำเอื้องนา แม่ดาก็คิดว่ากอหญ้าโอ้ยดึงออกจนเบิด แต่ว่าอันนี้มันไม่เป็นไรมันเป็นหัว เหมือนกับข่า พอหน้านี้มันก็มันก็ไม่ออกดอก ไม่ออกเครือ แต่ว่าพอ พอถึงปีหน้าหน้าฝน มันก็ออกดอก ออกดอกสีขาว ก็เหมือนข่าแล้วนี่แหละ นี่ก็คือหญ้านั่น เก็บหิน
ต้นเป็นได้เลย
เอานี่เดี๋ยวเอิงเฮากินแกงเยียวยัดดิเลย
โอ้ต้นเอิง
อืม โหบักใหญ่บักใหญ่นี่
ไปขุดไว้ที่เลย
อ๋อมันก็อยู่นี่แล้วค่อยขุดอ๋อ
ว้า
อืมเพราะว่ามันหกว่ามันเป็นหญ้าอะไรมันหกแล้วค่อย
แม่ขุดไปเลยอ้อมไปนี่เลยบ่
เออนี่
ที่เราสาสี
ดูนะเสียบอันนึงอะไรอยู่นั่นนะ เสียบอันนึงอะไรอยู่ เออพ้นขุดก็ได้นะค่อยยังถม
ขุดเลาะเลาะไปพุ่นบ่
อืมขุดมาทางนี้ ขุดมาทางมันวางสิ
ขุดอ้อมไปเลยบ่หรือวะ
นี่นี่นี่ขุดนี่นี่เงาหนึ่งเออขุดนี่เงาหนึ่งแล้วก็ขุดไปทางนั้นอีก
เสียงคนละมีพังทลายก่อนนะ
นี่ นี่ทางดอกเออ มันมันอยู่กับดอกไม้ผลนะคะเนี่ย เอา
ต้นเอิงเห็นไหมมัน
อืมมันอยู่นั่นเลยมันก็อยู่ได้ อยู่น้ำหินมันยังอยู่ได้
ต้นมันให้กระโปงมาสิโอ้บ้านเราจะเป็นฟานอยู่
อืมงานแกงเยอะยัดยัง กินแล้วเนาะ
อืม เอาก็ต้มกิน
อืมอันนั้นไว้
อยู่พี่เด้อ
อาทิตย์มันอารมณ์ไม่ได้เฮ้ย
เอิ้นเอาง่ายๆบ่เฮ้ย
นี่เอามองนี่
พัดขึ้นบ่
เออแล้วก็มองนี่ พอ อืม
ต้นเอื้อง อืมถ้ามันอ่อนอยู่ ถ้าลงทางผิดก็เลยมันอันนั้นนะ
อืม
เลยมันสูง
กล้องเท่าดี
นี่ได้เอามามันโหลดคลิปอยู่
มา
เอาโหลดผลนะ
มาปลูกด้วยกัน โอ้ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้
พูดไปทั้งเลย
นี่คือตรงนี้
พูดเอาแบบพี่ไปนั่นบ่
อ่า เอาโหไม่มือไปต้ม
เออ
ที่เขาต้มกินนะ
เพิ่นจะพักมันก็ได้เด้อเพราะว่า
อืม
เอาลงอีกมันลงข้างคุณดีกว่า
อืม
นี่เลย
หมดละนี่เออมันจะหมดละ เอื้องคำเอื้องงาม
มันก็ แต่งว่า
เมื่อกี้มันอยู่หันนะมันอยู่ได้กับดอกไม้นะใครจะอยู่ โอ้สวยแล้วมัน
ปลูกหมดแล้วเด้อ
เสร็จแล้ว
รดน้ำมันก็ขึ้นเลยแล้ว
แม่เจ้ยมาช่วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปลูกเสร็จแล้ว ปลูกรอบๆ แต่ก่อนมันอยู่กับเง่าดอกไม้ นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ